เมื่อกี้ลูกเจ้าแม่บอกว่าทีมของญี่ปุ่นให้เท่าไหร่นะ ฮะ150เลยแล้วทีมของใครได้300เวียดนาม
150น้อยมากเลยครับจริงๆทำปกติก็ได้170ครับถ้าไม่ต้องทำชาบาสใช่ไหมอันแรก30บวก20 20 40แล้วก็บวกอีก50 50จริงๆคะแนนถ้าไม่ชาบาสทำได้สูงสุดมันก็170อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันควรจะมากกว่า170แต่ควรจะเป็นเท่าไหร่
ข้อนี้เราต้องมาครบ32ทีมไหมครับ ขาดกี่ทีม เดี๋ยวเรา
ขอให้คณะกรรมการได้ไปคุยกับคณะกรรมการท่านที่เหลือนะครับแล้วเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งในวันศุกร์นะครับวันที่เราจะมีการชี้แจงกฎอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันที่20
แต่สรุปแล้วจะมีคะแนนบวกให้เพื่อให้มันมีผลเกิดขึ้นว่าคนที่ชนะเนี่ยจะได้คะแนนในเกมนะครับ
ตอนที่เสมอ
ตอบตรงๆไปเลยดีกว่า สรุปแล้วต้องเก็บแต้มไม่หมดใช่ไหมว่าให้ชาวบ้านได้
คะแนนครับ ถ้าเกิดชนะชาบาสให้5คะแนน อย่างทีมผมเนี่ยรอดมาได้เพราะว่าผมชาบาสไป2ครั้งครับ เป็นที่หนึ่งของสายครับผม ขอแค่ตรงนี้ก็พอครับไม่ต้องเอาคะแนนเยอะก็ได้ครับ
แล้วแพ้อีกครั้งหนึ่งเหรอฮะ และอีกครั้งหนึ่งนี่คือแพ้เหรอครับ
ครับ เนี่ยครับรอดมาได้ครับ
5-5 เป็น 10เป็นที่หนึ่งของสาย คือคร่าวๆนะครับยังไม่ confirm นะครับคือยังไงถ้าเกิดเราคิดว่าคนที่ชนะ3ครั้งเนี่ยกับคนชนะ2ครั้งถึงแม้จะชาบาสเนี่ยคนชนะ3ครั้งเขาก็ชนะคนที่ทำชาบาส2ครั้งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาสายเขาควรจะศักดิ์ศรีเหนือกว่านะครับคือคณะกรรมการจะใช้ logic นี้ในการพิจารณานะครับแต่แน่นอนว่าคนทำชาบาสเนี่ยเราก็ควรจะให้เกียรติเขาเพราะฉะนั้นคะแนนเนี่ย มันน่าจะเกิน170อยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าจะเป็นคะแนนเท่าไหร่เดี๋ยวยังไงวันศุกร์ที่20คณะกรรมการจะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
แข่งกันคนละ3ดันชนะ2มี2ทีมที่ชนะเท่ากันก็มาดูคะแนนดิบอันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานว่าคะแนนที่คุณทำเนี่ยใครมากกว่ากันนะครับ อันนี้ มันมีเงื่อนไขเพิ่มมาอีกว่า เนื่องจากมีการน็อกเนี่ย น็อกก่อนที่จะไปดูคะแนนดิบอ่ะเขาจะดูใครน็อกมากใครน็อกมากกว่า นะครับใครชาบาสใครจะน็อกเอาท์เนี่ยมากกว่า แล้วดันไปน็อกสมมติว่าน็อกเท่ากันอีกทั้งสองครั้ง ก็เขาก็จะเอาจำนวนที่น็อกที่น้อยที่สุดมาวัดกันว่าคุณทำได้กี่วิฉันทำได้กี่วิน้อยที่สุดของคุณใครทำได้น้อยกว่าคนนั้นก็ชนะ อย่างเงี้ยฮะ แล้วถ้ายังมาเท่ากันอีกเขาถึงไปดูคะแนน ไล่ไปเรื่อยๆแล้วพอถ้าเท่ากันอีกคะแนนเท่ากันอีกไปดูจำนวนการทำของแต่ละ station ว่าใครได้น้อยกว่าแต่น้อย มันไม่มีทางที่มันจะเสมอกันได้
เรื่องคะแนนงานชาบัสหรือว่าเก็บคะแนนขอให้เคลียร์กันวันนี้ได้ไหมครับเผื่อผมจะมีการเปลี่ยนแผนหุ่นยนต์ไม่ได้ผมมัวเล่นกันเล่นแต้มกับผมไม่มีชาบัสในประเทศไทยอาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าแข่งขันถ่ายทอดสดนะ ผมอาจจะเปลี่ยนแผนมาเล่นแต้มเหมือนรอบที่แล้วเพราะตกรอบ มาทีมหนึ่งนะครับ
คืออย่างนี้อาจารย์ เพิ่มเติมนะว่าสิ่งที่คณะกรรมการจะพิจารณาว่าทำไมจะต้องมีคะแนนเพิ่มมาเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้พวกเราทำชาบาสเพราะว่า ไม่งั้นเราก็จะแข่งกันไปเรื่อยๆนะฮะแต่ที่อินเดียเขาจะไม่มีใช้กติกานี้เขาจะใช้อย่างที่ผมอธิบายไป ทั้งนี้ทั้งนั้น ผลก็จะออกมาเหมือนเดิมฮะแต่คราวนี้จะทำให้เราอยากจะทำชาบาสมากขึ้น
คือมันควรจะอยู่ระหว่าง 170 กับ 340 แต่ตัวเลขเนี่ยตัวเลขไหนก็ได้ ตอนนี้คณะกรรมการ 200 พี่จ๊อบเห็นด้วยไหมครับ 200 เพราะฉะนั้นเฉพาะชิงแชมป์ประเทศไทยของเรานะครับ การแข่งขันถ้าได้ชาบาสเราจะให้คะแนน 200 คะแนน มีทีมไหนที่ไม่เห็นด้วยไหมครับ ถ้าไม่เห็นด้วยรบกวนยกมือขึ้น โอเคนะครับ เราสรุปว่าถ้าเกิดเราชนะแบบชาบาชคณะกรรมการจะเซตคะแนนให้ 200 พอดีเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเราได้ไป 50 แล้วกลายมาเป็น 250 ไม่ใช่นะครับ ก็คือเกมนั้นเราจะได้ 200 พอดี เข้าใจร่วมกันนะครับ โอเคครับ สรุปตามนี้ครับ เชิญคำถามต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับจากทีมลูกเจ้าแม่หอปลาครับ ก็ ถ้าผู้แข่งขันนะครับ มีส่วนใดส่วนหนึ่งเข้าไปในส่วนวงกลมอะครับแต่คือว่าไม่ได้สัมผัสอย่างเช่น
ไม่ได้
ก็คือถูกตัดคะแนนใช่ไหมครับ
violation คือหุ่นยนต์นี่เราดูฐาน แต่คนบังคับเนี่ยเราดูทุกส่วนเลย ถ้าเกิดคนบังคับเนี่ยเอานิ้วจิ้มไปนิดนึงบริเวณขอบเนี่ยก็ถือว่า violation แล้ว แต่หุ่นยนต์ไม่เป็นไรนะครับ หุ่นยนต์เราดูที่ตัวล้อฐานล้อ ครับ
แต่ถ้าเป็นในกรณีที่คนข้างนอกครับ ไม่ใช่ผู้บังคับเนี่ย
เอาแล้วคนข้างนอกเขามาอยู่ในสนามได้
ไม่ใช่ ผู้แข่งขันนะครับ
โอ้ violation ครับเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ายื่นส่วนใดเข้ามาในสนามได้เลยนะครับ navigator จะมายื่นหน้าเข้าในสนามอย่างนั้นเหรอครับ เราไม่อนุญาตนะครับ ถ้ากรรมการเห็นกรรมการจะถือว่าฟาวนะครับ violation
ครับขอบคุณครับ
ครับจากทีมเลิฟบอทนะครับ อยากถามว่าหนวดกุ้งยังใช้ได้อยู่ไหมครับ cable tie ครับ cable tie ครับ ที่ภารกิจ ชิงช้าครับ
ถ้าเกิดหนวดกุ้งนั้นนะครับอยู่ในขอบเขตของหุ่นยนต์ออโต้ซึ่งมีขนาด 500 มิลลิเมตรอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
อยู่ครับแต่พับ
ถ้าอยู่แล้วก็หนวดกุ้งนี้ไม่ใช่ธงชาบาสใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของหุ่นยนต์ใช้ได้ครับ
ใช้ได้นะครับ
ครับ
คำถามต่อไปนะครับ ตอนเล่นเสา ก็คือว่าหุ่นยนต์แม่นะครับ ส่งหุ่นยนต์ลูกแล้ว หุ่นยนต์ลูกก็ทำภารกิจไป จนสุดท้ายก็คือ ปล่อยเสาที่สามแล้ว แล้วก็หุ่นยนต์แม่เข้าไปโหลดนะครับ
มีสี่เสาใช่ไหมครับ
ครับ ปล่อยเสาที่สามนะครับ
ปล่อยเสาที่สี่อ๋อครับ
เกาะเสาที่สี่แล้วนะครับ
มาอยู่เสาที่สี่แล้ว
ครับ แล้วก็ ตอนโหลดนะครับ ตอนโหลดก็คือไปคว้าลูกครับ ลูกไปถูกเสาที่สามนี่ฟาวไหมครับ ไปแตะนะครับ โดยไม่ได้ตั้งใจนะฮะ
ครับไม่เป็นไรครับผม
ครับผมครับ
ครับ
ขออนุญาตนิดนึงครับ เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์เขาถาม เรื่องวัดขนาด 50 นะครับ ที่มีหนวดกุ้งนะครับ ตอนเอาเข้าไปใส่ในกล่องนะครับ ว่าหนวดกุ้งหรือว่าไอ้ นะ cable tie เนี่ยครับ มันงอได้ไหมครับ
ไม่ได้นะครับคณะกรรมการเช็คหุ่นนะครับอาจจะดูว่าหุ่นยนต์เนี่ยขยายร่างถึงขนาดไหนจะดูขณะขยายร่างนะครับไม่ได้ดูขณะห่อร่างอยู่ครับผม
ต้องไม่ได้นะครับ ครับ ครับผม
จะให้กรรมการพยายามเช็คในส่วนนี้ครับ อาจารย์ครับเวลาเช็คหนวดช่วยขยายหนวดเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับเราจะได้เช็คว่าขนาดไม่เกิน500มิลลิเมตร
ครับเรียนคณะกรรมการอย่างนี้ครับว่า FAQ ข้อ 38 ครับผม เขาแจ้งว่าเขาถามว่าเราสามารถออกแบบหุ่นยนต์ให้มีแขนยืดรวมกันได้มากกว่า 500 มิลลิเมตร แต่ไม่ยืดพร้อมกันในระหว่างการแข่งขัน
ใช่
ได้หรือไม่ตัวอย่างเช่นหุ่นยนต์ลูกมี 2 แขน แต่ละแขนยืดได้ 300 แต่การทำงานจะไม่ยืดขยายพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่หุ่นยนต์เมื่อกางออกทั้งหมดแล้ว ยาวเกินกรอบ
ครับ
ครับ
คืออินเดียเขาตอบมาอย่างนี้จริงๆเราก็ทำใจลำบากมากเลยนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะอย่างนั้นนะครับปกติแล้วก็คือไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันควรจะดูที่ยืดมากสุดไม่ว่าจะมีกี่แขนเนี่ยยืดมากสุด มันควรจะอยู่ภายใน500มิลลิเมตรเพราะปกติแล้วเนี่ยในขณะการแข่งขันเนี่ยกรรมการจะต้องดูตลอดเวลา500มิลลิเมตรเป็นสิ่งซึ่งยากมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้กรรมการเราก็คงจะตรวจสอบตั้งแต่ต้นว่าให้ยืดทั้งหมดเลยถ้าอยู่ภายใน500มิลลิเมตรเราอนุญาตถ้ายาวกว่านั้นไม่ได้ครับ
เพราะว่า FAQ ข้อนี้มัน relate ไปถึงข้อ 50 ด้วยมันคำตอบมันเหมือนกันอาจารย์ คืออันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของ ABU เลยที่ยอมให้สามารถยืดได้อย่างละข้าง แต่อาจารย์ก็คงระวังถ้าเกิดน้องๆ เกิดเกรงหรือตื่นเต้นไปกดปุ่มผิดยืดปุ๊บออกไปเกินนี่ disqualify นะครับ ต้องระวังด้วยนะ
คือมันมีตรงนี้ด้วยนะครับฝากนิดหนึ่งก็คือบางทีกรรมการเนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติวัด manual วัด auto เอา manual เอา auto มาบรรจุใน manual แล้วก็ไปเข้าคอกเมตร50ขยายร่างผ่าน มาลงสนามกรรมการไม่ให้สตาร์ท เนื่องจากว่าเกินกรอบเมตรคูณเมตร ก็เลยสตาร์ทไม่ได้พอมาถามกรรมการกรรมการว่าอ๋อตอนเช็คเนี่ยเราเช็ค auto นะฮะแล้วก็มาเช็ค manual เมตรคูณเมตรแล้วก็เอา auto มาบรรจุ manual แล้วก็ไปเช็คขยายร่างเลยเมตร50แต่ไม่ได้เช็คตอนเอา auto มาบรรจุบน manual แล้วไปวางในกรอบเมตรหนึ่งนะฮะพอในจุดสตาร์ทลงสนาม ทำไงก็ ลดไม่ได้กรรมการก็เลยไม่ให้สตาร์ทแต่ว่า วันนี้ก็จะให้ฝ่ายเทคนิค test ตรงนี้ด้วยนะครับเอา auto บรรจุบน manual แล้วไปเข้ากรอบเมตรหนึ่งนะฮะเพื่อจะได้ ให้แก้ไขได้ทันไม่งั้นลงสนามแล้วสตาร์ทออกไม่ได้ก็ทำให้เกมไม่สนุกนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะ1วัดขนาด auto อันที่2วัดขนาด manual อันที่3เอา auto บรรจุบน manual แล้วไปเข้าคอกเมตรคูณเมตร test start แล้วก็เอา auto บรรจุบน manual ไปเข้าคอกเมตร50ขยายร่างนะฮะก็จะมี4 action ด้วยกันนะครับ
อันนี้ผมเสริมท่านรองดำรงนะพอดีนั่งอยู่ตลอดครับแต่ในระดับมหาวิทยาลัยแล้วไม่มีนะไม่ว่าจะที่ลาดกระบังหรือที่เดอะมอลล์นะแต่ของอาชีวะที่เซียมีก็คือ ก็ทำอย่างที่ท่านรองดำรงว่าคือไม่ได้เอาตอน ขยายลากที่เมตร50ตอนอุ้มอยู่ลูกไม่ได้สำแดง พอตอนเล่นปุ๊บก็ถือว่ากรรมการตัดสินก็ถือว่าผ่านเทคนิคมาแล้วก็จะลงพอลงสนามปุ๊บ กรรมการตัดสินก็จะบังคับว่าหุ่นยนต์ลูกต้องอยู่บนหุ่นยนต์แม่และอยู่ในจุดสตาร์ทคือ1 ตารางเมตรปรากฏว่าหุ่นยนต์ลูกอยู่ไม่ได้เกิน ก็ใช้วิธีเอาหุ่นยนต์ลูกออกไว้ข้างทางขอสตาร์ทออกไปแล้วไป retire ข้างนอกแล้วค่อยไปเอาหุ่นยนต์ลูกอุ้มหุ่นยนต์แม่อุ้มหุ่นยนต์ลูกนอกจุดสตาร์ท นะครับก็เดินมาถามผมบอกเฮ้ยไม่ได้ นะครับห้ามเล่นเลยนะครับห้ามเล่นก็เลยไม่สามารถให้ลงแข่งได้นะอันนี้อย่าไปใช้เทคนิคเลย กรรมการก็คือครูท่านกรรมการทุกคนเนี่ยเกือบจะทุกคนนะครูหุ่นยนต์มาก่อนแม้ทั้งอาจารย์มนตรีก็ครูทำหุ่นยนต์มาก่อนตอนนี้ผมก็จับไปมาเป็นนักแข่งมาเยอะเลยมาเป็นกรรมการบ้างอะไรอย่างนี้นะครับท่านก็มาเป็นกรรมการกับผมและยิ่งอยู่ฝ่ายเทคนิคด้วยนะ ก็ฝากท่านด้วย ขอบคุณครับมีอะไรเชิญครับ
ครับผมอาจารย์นิกรสุขลมและบอร์ดอุตรดิตถ์ครับ เมื่อกี้ได้ยินคำว่า50หมายถึงลูกบาศก์ใช่ไหมครับ กรรมการจะวัด ความยาว เป็น50เซนผมว่าหุ่นเกินอยู่แล้ว ใส่กล่องแล้วหุ่น มันได้ถึง70เซน ทะแยงใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าบอกว่าเอามาวางบนพื้นแล้ววัดบนโต๊ะผมว่า ลงแข่งไม่ได้ครับ อันนี้มีความคิดเห็นอย่างไรอยากทราบครับ
มันถึงแม้มันจะยาวสุดมัน50 root 2นะครับ คือเราดูว่าเราหมุนเนี่ย ถ้าหมุน500มิลลิเมตรคือ50เซนเนี่ย หมุนแล้วมันใส่ในส่วนหุ่นยนต์เข้าไปได้อย่างนี้ถือว่าถูกกฎนะครับ ไม่ใช่ว่าแล้วในส่วนกล่องเนี่ยมันจะต้องขนานกับพื้น ไม่ใช่ว่าทะแยง ถ้าทะแยงมันจะได้50 root 3มันจะยิ่งยาวเข้าไปอีก แต่คือเราดูที่ว่าเรามีกล่องเนี่ยขนาด500มิลลิเมตรแล้วใส่เข้าไปเราอาจจะอนุญาตให้หมุนองศาอย่างนี้ได้ ถ้าเกิดมันสามารถอยู่ในกล่องนี้ได้ถือว่าผ่านครับผม
เท่าที่ดวลแข่งก็เห็นเนี่ยพวกเราก็มีกล่อง50แล้วก็ใส่ไปสมมติว่าจะใส่ทะแยงมุมอย่างที่ท่านอาจารย์ว่า แล้วปีนี้จะเอารางวัลนะไหมศิลปะยอดเยี่ยมไหม นะครับ ครับเชิญครับ
สวัสดีครับจากทีม PKM มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครครับคือจะถามว่าในช่วงที่ว่าเราแกว่งชิงช้าครบ3ครั้งแล้วครับแล้วเราต้องการจะหยุดให้ชิงช้ามันอยู่นิ่งครับตัว manual จะสามารถสัมผัสหุ่น auto ได้ไหมครับ
ได้ครับไม่เป็นไรครับ เราถือว่า action นั้นคือการยกหุ่นออกครับ
สัมผัสไม่ได้ตอนแขว่งตอนเบรกให้หยุดสัมผัสได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคมีไหมครับ ตอนนี้เวลา 15 นาฬิกาจะ 16 นาฬิกาแล้วนะ ถ้าไม่มีก็ นะครับ
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ
ในเรื่องของการวัดหุ่นออโต้ครับจำเป็นไหมว่าโครงของหุ่นต้องระนาบกับพื้นคือหมายความว่าถ้าอยู่ในกล่องเนี่ยผมวางทะแยงแล้วมันปิดกล่องได้เนี่ยถือว่าโอเคไหมครับ คือขอความชัดเจนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย คือในกล่องนะฮะมันถ้าสมมติว่าผมใส่หุ่นยนต์ลงไปเนี่ยแล้วปิดกล่องได้สนิทเนี่ยให้แข่งไหมครับ ไม้กระตุกกันครับ
หุ่นยนต์ไม่ได้พิงกล่องใช่ไหมครับคือหุ่นยนต์ยืนได้ด้วยตัวเองใช่ไหมครับ
ครับ มันก็ต้องยืนอยู่มันก็วางอยู่ในกล่องครับมันก็อยู่กับ
ปกติเนี่ยเราจะดูว่าเรามีหุ่นยนต์อยู่เราเอากล่องมาวาง คือการพิงหุ่นยนต์เนี่ย มันไม่ใช่ท่าธรรมชาติของหุ่นยนต์ ใช่ไหมครับ
ไม่ได้หรอก ไม่มันจะกลาง ไม่ใช่ท่าธรรมชาติ กูว่าแม่งเริ่มเยอะ
ครับก็ธงชาบานคือกรรมการก็ไม่ได้ไปเข้าไปดูนะว่าท่านวางธงชาบานแล้วจะอยู่ลักษณะไหนแต่ว่าตอนที่ท่านขึ้นบันไดไปแล้ว ธงชาบานท่านต้องยกเหนือหุ่นยนต์ท่านถึงจะชาบานแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นตอนที่วัด ก็ไม่ได้เกี่ยวกับธงชาบานเลยชาบานท่านอยู่ในตัว นะครับ
น่าจะโอเคนะครับถ้าใส่กล่องได้ผมว่าน่าจะโอเคนะครับเพราะบางครั้งเนี่ย ผู้ประดิษฐ์หุ่นยนต์เนี่ยบางทีมีแขนหรือมีอะไรเพื่อจะทำอะไรสักอย่างถ้าตัดตรงนั้นออกสัก2 เซนอย่างเงี้ยมันไม่ work แล้วครับมันก็กลายเป็นว่าเล่นยากคนก็ชาบาสไม่ได้อีกนะครับ คือถ้าบังคับแบบว่าต้องกระดูกสันหลังตรงเลยวางไว้ในกล่องห้ามสัมผัสอะไรเลยแล้วกล่องครอบเนี่ย มันยากครับ น้ำหนักไอ้ความยาวมันไม่พอครับบางที่ครับ
แต่มันคือกฎนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยจะแน่นอนว่าความยาวสูงสุดเราอนุญาตเนื่องจากมัน500คูณ500คูณ500มัน500รูท3แต่นั่นมันก็คือลักษณะอาจจะเป็นในส่วนของหุ่นแล้วก็แขนยาวไป หุ่นยนต์มันควรจะสามารถวางบนพื้นแล้วก็เอากล่องมาใส่ คือหอยหลอดมีปัญหาในเรื่องของขนาดนี้เหรอครับผมว่า
ว่าจะได้ถ้าได้ข้อสรุปเนี่ยทุกคนก็จะเท่าเทียมครับผมอยากได้คำว่าเท่าเทียมคือว่าจะเอายังไงถ้าบอกว่าไม่ให้ทะแยงทุกคนต้องไปทำหุ่นไม่ให้ทะแยงก็คือวางไว้แล้วกล่องครอบถ้าไม่ได้ไม่ให้แข่งอย่างนี้ก็จะได้เท่าเทียมครับไม่งั้นผมวางเอียงท่านวางเฉอีกคนหนึ่งทำขาตั้งมาเหมือนจักรยานแล้วใครตอบเขาว่าคำที่ถูกต้องคือตรงไหน ใช่ไหมครับผมทำขาตั้งมาผมไม่พิงนะครับผมทำขาตั้งมาไง ก็ใช่ครับผมเก็บได้ไง นี่คือปัญหาคือมันสรุปไม่ได้ ใช่ไหม
เดี๋ยวช่วยยกมือหน่อยได้ไหมครับว่ามีทีมไหนที่ ถ้าเกิดว่าเราวางหุ่นก่อน แล้วเอากล่องเข้าไปแล้วไม่ผ่านกฎเกณฑ์นี้ช่วยยกมือหน่อยได้ไหมครับ
เอาทีมละคนก็พอแล้วอย่างนี้นับไม่ถูกเลยกี่ทีม
ถ้าอย่างนั้นนะครับคือในส่วนของกฎข้อเนี่ยในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยผมว่าเนื่องจากเวลาเรามันเหลือเวลาอีก2 อาทิตย์มันคงจะไม่ทันแล้วถ้าเกิดจะไป แก้ในส่วนนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับเนื่องจากทีมส่วนใหญ่เนี่ยทำหุ่นยนต์มาในลักษณะอย่างนี้แล้วมันมีข้อซึ่งไม่ชัดเจนในแง่ของกฎในส่วนนี้นะครับเรายกประโยชน์ให้จำเลยนะครับก็คือเราจะอนุญาตให้เรามีกล่องอยู่แล้วก็วางหุ่นยนต์เข้าไปสำหรับรอบชิงแชมป์ประเทศไทยแต่ยังไงก็ตามนะครับทีมตัวแทนประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปเช็คในส่วนนี้อีกครั้งหนึ่งอาจจะต้องถึงแม้คุณจะเป็นแชมป์ประเทศไทยแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องจำเป็นจะต้องมาลดขนาดในส่วนของหุ่นยนต์นะครับ ตกลงเรา ตกลงร่วมกันนะครับว่าสำหรับการวัดขนาดหุ่นยนต์ในปีนี้เราจะใช้วางกล่องก่อนแล้ววางหุ่นยนต์เข้าไป มีใครคัดค้านในกฎข้อนี้หรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีเราถือว่าเราใช้กฎข้อนี้สำหรับรอบชิงแชมป์ประเทศไทยวันที่ 21-22 นี้นะครับครับ
เพราะว่าที่วัดขนาดนี้ไม่ว่าจะวัดที่ลาดกระบังวัดที่เดอะมอลล์วัดที่เซียเหมือนกันก็คือวางกล่องแล้วหุ่นยนต์ใส่ผมไปดูตลอดเวลาก็คือว่าเพราะรู้อยู่ว่าถ้าไม่วางงั้นไม่มีทางปีนเสาได้เลย ระยะไม่พอนะความยาวไม่พอแล้วก็เราก็ไปมองคลิปของอินเดียเห็นมันจะยาวมากเราก็เคยคุยว่าถ้า50 เซนจะเป็นไปได้ไงเสาแล้วเสาก็ถึงแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยว่าให้มันอยู่ใน50 ลูกบาศก์เซนเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาเดี๋ยวตรงนั้น ก็ใช้ประเทศไทยก็คือใช้มา แบบนี้แล้วก็ใช้ตลอดแล้วเดี๋ยวถ้าไปอินเดียแล้วค่อยว่าอีกทีนะครับอย่างที่อาจารย์มนูกิจว่าครับ มีไหมครับมีท่านผู้ใดยังมีข้อสงสัยไหมฮะ น่าจะหมดแล้วนะ แล้วยังไงยังสงสัยได้อีกครั้งนะฮะที่วันที่20วันศุกร์ที่20มิถุนายนนะครับที่จอสเตเดียมหัวหมากนะครับ ครับ
ถ้าไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ อ๋อครับเชิญครับคำถามน่าจะสุดท้ายนะครับ
ขออนุญาตครับ ถ้าเกิดไม่มีธงชาบัสลงแข่งได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่กติกาบังคับตอนที่เราแข่งที่พระจอมเกล้าแล้วเราไม่ได้ดูอะไรมากมายไง
เพิ่มเติมนะไม่มีธงชาบาสไม่ได้มีธงชาบาสสเปคไม่ได้เหมือนลูกก็ไม่ได้ มีธงชาบาสทำสเปคได้ทุกอย่างไม่มีคำว่าชาบาสก็ไม่ได้ นะครับกติกาบอกไว้ชัดเจน นะ
ครับคงเป็นคำถามสุดท้ายนะครับผมครับถ้าอย่างนั้นขอปิดในเรื่องของการแถลงกฎและกติกาวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ